ฉีดอาบ ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ให้มันอยู่แถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้านั่นนะรู้มันได้รับรู้มันได้เรียนรู้มันได้ คำว่าอาบเมื่อกี้นี่นะครับอาบอะไรวะ รู้ไหมเวลาเขาฉายแสงที่มันเต็มตัวนั่นนะ รู้ไหม <laughs> ฉายแสงจะเป็นเอ็กซเรย์พวกนี้ สแกนนู่นนี่นั่นนะก็คือกลุ่มรังสีพี่เอ๋ย พยายามหลีกเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปเพราะพวกนี้เป็นคลื่น คลื่นมันเป็นคลื่นไฟฟ้าประดิษฐ์ ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาแต่มันรุนแรงมาก นั่นมันจะมาทำลายไฟฟ้าสถิตที่มันเป็นของตัวเองนี่ภาษาลุงล้วนๆเลยครับ มันจะมาเบรกมาบรับ ระบบไฟฟ้าสถิตของร่างกาย ไม่ให้มันทำงาน หรือว่าไม่โฟลว์เนี่ยจุดติดขัดใดก็มากับสิ่งเหล่านี้ครับ พอไหวไหมครับลุงพูดจาเช่นที่ว่านี้พอจะรับได้บ้างไหมครับ ถ้ารับได้ก็ไปต่อ นะลองใช้อยู่ใน เข้าหูสู่ใจให้สู่ให้สู่กมล กมลแปลว่าใจนะครับกมล ดวงกมลดวงใจนะครับ เข้าหูสู่กมล เข้าตาสู่กมล เข้าจมูกสู่กมล เข้าปากรสชาติของอาหารสู่กมล และเข้าผิวสัมผัสและสู่กมล นะ มันก็คืออะไร รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและและ ภาษาพุทธะโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะมันคืออะไร ง่ายๆครับท่านผู้ใดก็ตามที่สามารถรับโผฏฐัพพะจากภาษาลุง acting ดูขนาดนี้ มันจะขนลุกขนพองเกิดปิติ นั่นนะฮะภาวะคำว่าโผฏฐัพพะ มันเรื่องของ energy นะระหว่างท่านที่อยู่ที่บ้านท่าน ผมอยู่ที่บ้านผม นะกั้นไม่ได้แล้วครับ energy ตัวนี้มันถึงกันหมดแล้วเพราะทางฝั่งลุงนี่มัน pure energy มันซึมซับอยู่กับทุกสรรพสิ่ง ซึมซับอยู่ในอากาศ ไม่ว่าท่านจะนั่งอยู่ที่อเมริกาหรือที่ไหนก็ตามในโลกนี้ขึ้นชื่อว่ามีอากาศห้อมล้อม ภาษาลุงอยู่ซึมซับในกายของทุกคน นะเพราะว่านี่คือ pure energy มันระดับนั้นเพราะฉะนั้นท่านรับรู้ขนลุกขนพองปุ๊บนั่นแหละก็ได้รับสภาวะที่บอกว่าโผฏฐัพพะเป็นภาษาพุทธะครับท่าน นะรูป รสกลิ่นเสียงสัมผัสและโผฏฐัพพะ โอเคนะ ขอให้เข้าใจ ตรงกันใครก็ตามที่ได้รับภาวะโผฏฐัพพะ นั่นก็คือได้รับพลังงานจากลุงนี่นะครับพลังงานบริสุทธิ์มันจะวูบวาบ ขนลุกขนพองอ่ามันจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไป ไม่รู้อยู่คนเดียวเนี่ยยิ่งดียิ่งที่ไม่มีลมพัดนะมันจะรู้สึกได้โอเคนะครับขอให้ตั้งข้อสังเกตนะครับท่าน เรื่องนี้เป็นของใหม่มากๆเลยฮะลุงบอกว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับเพราะฉะนั้นพอเวลาเข้าใจภาษาลุงปุ๊บ คุณบุญญานุช แค่นี้เพียงเข้าใจภาษาลุงนะ acting ลุง ภูมิต้านทานก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมดาธรรมชาติของมันเอง อ้าว อ้าวเท็จหรือไม่เท็จประการใด คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ตัวคุณ บุญญานุชรวมถึงหลายท่านด้วยที่ฟังภาษาลุงเข้าใจมาแต่ละคำแต่ละคำเชื่อมโยงให้ฟัง โอเคไหมครับเอาตรงนี้เข้ามาเป็นหลักพิจารณา แล้วสุดท้ายจะมีคำตอบสุดท้ายเองเฮ้ย เฮ้ยจริงเว้ยลุง นะมันจะเป็นอย่างนั้นได้ครับผมเฮ้ย มันเป็นได้ไงแต่มันเป็นไปแล้วนะวันนี้เรามาสื่อสารให้เกิดความเข้าใจกันแล้ววันหน้าก็จะรู้ว่าเฮ้ยพลังงานบริสุทธิ์มันเป็นทุกอย่างทุกที่ได้นะโว้ย นะขอให้เข้าใจใน point of view ตรงนี้ให้มันตรงกันทั้งนี้ลุงก็ปรารถนาจะช่วยกันทุกคนในโลกแหละครับ นะแต่คนในโลกก็ต้องเข้าใจในฝั่งลุงบ้างเพราะมันเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะเชียนะเชีย ลุงออก Pure Energy นะรักษามนุษย์ใครก็ตามที่รู้ตัวว่าเป็นมนุษย์ จะมีความเชื่อในภายใต้เงื่อนไขของศาสนาใดก็คือมนุษย์ทั้งหญิงและชายงั้นเอามนุษย์มาคุยกัน มันก็จะ ไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรานี่เนาะ <laughs> จบข่าวนะครับเอาแค่นี้น่าจะพอหวังว่าคงจะค่อยๆคลิปจบ Thank you very much จบข่าวครับผม